สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับกลับมาในช่องนายตี๋สี่ตาอีกแล้วนะครับวันนี้ผมมาอยู่บริเวณริมถนนนะครับมิตรภาพนะครับสายขอนแก่นอุดรนะครับวันนี้แวะมา หาน้องวัวข้างหลังเห็นไหมครับน้องวัว <laughs> นะครับวันนี้ ขับผ่านมา บริเวณ สหกรณ์โคนมขอนแก่นนะครับ นึกอยากดื่มนมก็เลยแวะมาเดี๋ยวเรา เห็นไหมเห็นป้ายไหม อ่า นะครับ อยากดื่มนม เราไป ซื้อนมกินกันดีกว่า
ขายได้
จะ มีอะไรขายบ้างครับ มีนม นม
จะมีนมปั่นแล้วก็ไอศครีมแล้วก็เป็นพวกนมขวดนะคะ
อ๋อนมขายยังไงครับ
อันนี้นมแก้วละยี่สิบบาทค่ะ
แก้วละยี่สิบบาทมีรสสตรอเบอรี่
ใช่ จะมีรสสตรอเบอรี่ช็อกโกแลตแล้วก็หวานน้ำผึ้งค่ะ
อ๋อเอาสตรอเบอรี่แก้วหนึ่งครับ และไอติมพวกนี้ล่ะครับขายยังไง
ไอติมถ้วยละสิบห้าบาทค่ะ
อยากกินอยู่นะแต่มันจะละลายก่อน ในตู้นี้ก็เป็นนมเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ จะเป็นนมขวดนะคะ แล้วก็เป็นนมแบบรสจืดนะคะ
อืม มีเต้าหวยด้วย
มีเต้าหวยนมสดด้วยค่ะ
เต้าหวยนมสด ไม่มีนมเปรี้ยวเหรอครับ
นมเปรี้ยวไม่มีค่ะ
พวกโยกงโยเกิร์ตก็ไม่มี
โยเกิร์ตก็ไม่มีอะค่ะ
อ๋อของเรานี่เป็นสหกรณ์โคนมเหรอครับ
ใช่ค่ะสหกรณ์โคนมเลยอะค่ะ
อืมเป็นของรัฐใช่ไหม
กึ่งรัฐบาลใช่
คือของรัฐวิสาหกิจ
รัฐวิสาหกิจค่ะ
เรามีโรงงานอยู่ข้างหลังเหรอครับหรือยังไง
จะมีโรงงานเป็นโรงงานนมพาสเจอร์ไลซ์อะค่ะ
อ๋อผลิตเองจากข้างหลังมาขายข้างหน้าอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
อืม
ก็จะเป็นพาสเจอร์ไลซ์ที่ส่งตามโรงเรียนนะคะ
อ๋อเป็นนมโรงเรียน
นมโรงเรียนใช่ค่ะ หลักๆก็จะเป็นนมโรงเรียนเลยอะค่ะ
อ๋อ อืมเปิดทุกวันไหมครับ
เปิดทุกวันค่ะ เอ่อ ถ้าจะเป็นวันอาทิตย์ก็จะเป็นหยุดเอ่อออฟฟิศแล้วก็ โซนต่างๆ แต่ร้านค้าเปิดทุกวันนะคะ
อ๋อ อันข้างหลังนั้นใช่โรงงานไหมครับเล็กๆโอ้นะข้างหน้าครับ
ข้างหลังตัวไหนคะ เอ่อ จะเป็นโรงนมดิบอะค่ะ
อ๋อแปลว่าเราเราเรา
ที่ศูนย์รับซื้อนมดิบอะ
อ๋อมีพิซซ่าด้วยเหรอนะ
ใช่ค่ะ
ขออนุญาตเข้าไปดูหน่อยนะครับ
ได้ค่ะ
อันนี้ก็ทำขาย
อันนี้ก็ทำขายจะเป็นชีสที่สหกรณ์ทำเองอะค่ะ
อ๋อ ของเรามีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างครับนอกจาก
ก็จะมีพวกนมแล้วก็เนยอะค่ะ
นม นมเนย
ใช่ค่ะ
แปลว่าเรามีฟาร์มเลี้ยงวัวนม
ใช่ค่ะ เป็นฟาร์มเลี้ยงอะค่ะ
เนาะ อันนี้ขายยังไงครับพิซซ่า
ชุดละหกสิบเก้าบาท
ชุดละหกสิบเก้าบาทอันนี้หน้าฮาวายเอียนหรือเปล่านี่หรือหน้าอะไร
อ่าหน้าชีสอะค่ะ
หน้าชีส
จะมีแค่หน้าเดียวอะค่ะ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวผมจ่ายของผมก่อนเท่าไหร่นะครับ
ยี่สิบค่ะ
ยี่สิบบาท ได้แล้วครับ นม นี่ครับ เป็นนมโคร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ
ใช่ค่ะนมโคร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีส่วนผสมของนมผงเลยอะค่ะ
อืมไม่มีน้ำตาลก็ตามความหวานนี่แหละเนาะ
ตามปริมาณความหวานเลย
อืม อย่าลืมนะครับ เพื่อนๆที่ผ่านมาเส้น ขอนแก่นอุดรนะครับหรืออุดรขอนแก่นนี่แหละ ออกจากขอนแก่น อ่าจะมุ่งหน้าไปอุดรทางนี้นะครับไม่ไกลนะครับก็แวะมา อ่าอุดหนุนได้นะครับเป็น สหกรณ์โคนมขอนแก่นนะครับก็เป็นรัฐวิสาหกิจนะครับเปิดทุกวัน นะครับเป็นผลิตภัณฑ์นมนี้เป็นแกลลอนหนึ่งลิตรนะครับสี่สิบบาท อันนี้ชีสใช่ไหมนี่ อันนี้ชีสใช่ไหมครับ
อันนี้จะเป็นเนยสดอะค่ะ
อ๋อเนย
ใช่ค่ะ
เนยจืดเนยเนยเค็มใช่ไหมหรือเนยจืด
เออเนยจืดอะค่ะจะไม่ได้
เนยจืด
ค่ะ
อ๋อมีเนยด้วยเนยสดๆเลย
ค่ะ
เรียกว่าชีส นี่เป็นแกลลอนนะครับ แล้วก็อ๋อมีไงนี่ไงพิซซ่าเป็นชุดพิซซ่า ก็ มีน้ำอันนี้น้ำเปล่า ตรงนี้เป็น นมมีเต้าหวยนะครับนมขวด มีรสน้ำผึ้งอันนี้รสจืดอันนี้รสช็อกโกแลตรสสตรอเบอรี่นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์
คู่นี้นะครับที่อ่า
ดูได้มาตรฐานดีนะครับพนักงานขายบอกนะครับว่าด้านหลังของผมนู่นนะครับตรงอาคารแล้วเห็นหรือเปล่าไม่รู้จะมีอ่าเป็นโรงงานผลิตนมนะครับอยู่ของ สหกรณ์โดยตรงนะครับก็ มีฟาร์มนะครับโคนมเลี้ยงแล้วก็ แปรรูปนะครับเป็นเครื่องดื่มนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆเป็นเครื่องดื่มแล้วก็เป็นชีสนะครับ แล้วก็เป็นนมโรงเรียนด้วยนะครับแจกจ่าย ให้กับนักเรียนตามโรงเรียนต่างๆ คนไหนที่เป็นสายนมนะครับอย่างผมนี่สายนมก็ หาดื่มได้ครับราคาไม่แพงแก้วละยี่สิบบาทเองนะครับหวานๆหรือใคร อยากจะมาลองชิมพิซซ่าเมื่อกี้มีพิซซ่าด้วยเนาะก็อย่าลืม มาลองชิมได้ครับอร่อยเหมือนกันนะครับ อ่ะคลิปนี้สั้นๆนะครับทางผ่านแวะมาเฉยๆเดี๋ยว พบกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับผมด้วยนะครับในตี๋สีตา Channel story วันนี้เดี๋ยวมีอะไรอีก เจอกันครับสวัสดีครับ